สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูหุ้นกันอีกนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ กองทุนหุ้นนะครับ เข้าที่ธนาคารแล้วก็กดธุรกรรมของฉันนะครับ แล้วก็กดไปที่การลงทุนนะครับ แล้วตรงนี้เป็นรหัสผ่านนะครับ ก็ใส่รหัสผ่านหรือลายนิ้วมือไปเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ แล้วก็กดที่กองทุนรวมนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าที่เราลงทุนไป 89.13 วันนี้เหลือ 88.51 นะครับ วันนี้เราขาดทุนไป 0.06 สตางค์นะครับ 0.062 สตางค์นะครับ วันนี้หุ้นมันก็ลงไปนิดหน่อยนะครับ จะทำให้หุ้นเราก็ขาดทุนกองทุนหุ้นเราก็ขาดทุนไปนิดหน่อยนะครับ มันเป็นศึกของSET50นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ รอดูกันต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
ที่ 80 บาทนะครับ
อันนี้ตอนแรกที่
เหมือนกับเราซื้อ
จากรัฐบาลนะครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ว่า ใคร เมื่อลงทุนไปนานๆแล้วว่าใครจะมีกำไรแล้วก็ใครจะ มีผลกำไรดีกว่าตังอยู่ในบัญชี
ผมมี
89 นะครับ เราก็สมมติว่า เหมือน <coughs> สมมติเหมือนเราไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ผมจะกดไป 89 เลยนะครับ เศษด้วยนะครับ กดหมดเลย ดูว่าปีหนึ่งแล้วผลมันจะเป็นยังไงนะครับ